สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิ๊ก เทรกเตอร์ จอห์นเดียร์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมพามาเบิงนะครับ เป็นตัว
ดาวครับดาว100,000 ครับ
5075E นะครับ
3อย่างดาว100,000ผ่อนปีละ150,000
5075E มือสองครับผม อันนี้ลูกค้ามาลองรถครับผมนะครับ ตัวนี้จะบริใส่อุปกรณ์ มีแต่ด้านหน้า ดันไปได้เซครับผม ไม่ครับคันนี้ รถ700กว่าชั่วโมงครับ 5075E 75 แรงม้าเทอร์โบนะครับ ชั่วโมงน้อยครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับผม แต่ก็จะฮ้อนจักหน้อยหนึ่งนะครับ ดินมีแต่หิน แน่นๆครับคันนี้ เครื่องแน่นๆครับ เครื่องแน่นเขาเกียร์ง่ายครับ ชุดใบมีดด้านหน้าเป็นของกินซิสเต็มครับผม แต่จะไม่มีอุปกรณ์ผ่านหลังนะครับ มีแต่ใบมีดด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ
นี่ครับ เก็บขอบตรงนี้พวกเนี้ย
รอบเครื่องเบาๆครับผม ไปเรื่อยๆครับ ดินม่วนดีขนาดครับผม ขนาดดินแห้งยังม่วนนะครับ เพราะว่าระยะองศาใบมีดของรุ่น75นะครับ ใบมีดจีนนี่ องศานี่จะ เนื่องมาขนาดแห้งครับผมนะครับ จะม่วนดินดีนะครับ
ของก็จะเป็นนะครับ ของหางก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับเรียวๆเลยนะครับเห็นเลยนะครับ ก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกก็ไม่ดีนะครับ
สภาพนี้ไม่ครับผม สูสีรถไม่ครับ แรงมาเต็มครับผม เบิ้งครับผมขนาดดินแห้งยังม่วนครับผม ดินเปียกที่ซ้ำไหนครับ
ด้วยกำลัง ด้วย feeling ในการขับนะครับ เวลารถมันออกกำลังออกไป
อันนี้จะบ่มีอุปกรณ์ด้านหลังผ่านหลังนะครับ
ได้ดั่งใจนะครับ
จะบ่มีเหล็กทวง ทางด้านหลังมีแต่แค่เวททวงล้อครับผม
ตอบสนอง
การดันอาจจะฟรีนะครับผมอาจจะฟรีแน่นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์หลังนี่จะดันดีกว่านี้ครับผม สุดยอดครับผม มือสองครับแต่สภาพไม่ครับ เรียบร้อยครับผม
พอใจเรียบร้อยแล้ว
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ประมาณนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันนำแน่นะครับผม
กำลังของรถ
นะครับแล้วก็
0.5
กดติดตามนะครับผมนะครับ โปรพาดคลิปใหม่นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ